สวัสดีครับผมทนายความ Ronnarong Kawpech นะครับวันนี้วันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2556 ครับ วันนี้ครับมีประเด็นหลายเรื่องนะครับน่าสนใจแต่ผมขอหยิบมาแค่ประเด็นเดียวกันแล้วกัน ส่วนที่เรื่องว่าที่กระทรวงกลาโหมนะครับข้างๆวัดพระแก้วเนี่ย จะมีการเอาตำรวจปราบจลาจลเนี่ยมาคุ้มครองนายกรัฐมนตรีในการเดินทางเข้ากระทรวงกลาโหมจนมีการ ปะทะคารมกับทางผู้ชุมนุมที่มาประท้วงรัฐบาลยังไงก็ว่ากันไปนะครับตามคลิปที่ออกมาล่าสุดนะครับก็ตัดสินกันเอาเองแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างว่าสมควรสมเหตุสมผลไหมกับการกระทำนะครับ วันนี้ครับมีเรื่องนึงครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ พี่ เช็ค ที่เป็นเจ้าของทีวีบูรพานะครับที่ทำรายการคนค้นคน ที่เคยออกอากาศทางฟรีทีวีนะครับก็ไม่แน่ว่าปัจจุบันออกอยู่หรือเปล่านะไม่ได้ดูฟรีทีวีมานานแล้วนะครับ คือพี่เช็คเนี่ยเขาโพสต์ Facebook ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของสารพิษตกค้างในข้าว บางยี่ห้อนะครับ คือ เขาโพสต์ไปเนี่ยเขาบอกว่าข้าวที่เขาโพสต์ไปนะฮะเขาบอกว่าข้าวตาฉัตรของ CP นี่แหละมันมีสารพิษตกค้าง ทีนี้มันก็เป็นเรื่องสิเพราะว่าหลังจากเขาโพสต์ไปแล้วเนี่ยก็มีสื่อบางกลุ่มเนี่ยเอาของแกเนี่ยก๊อปปี้คำใน Facebook เนี่ยไปออกอากาศ แล้วปรากฏว่าช่วง ค่ำเมื่อวานนี้มั้งครับ ข้าวตาฉัตรเขาก็ออกหนังสือชี้แจงแถลงมาบอกว่าเขาเนี่ย มีการตรวจมีให้ทางอย.เนี่ยมาตรวจคุณภาพข้าว จนมีใบรับรองเป็นไปไม่ได้ที่ข้าวเขาจะมีสารปนเปื้อน คือสารปนเปื้อนที่พี่เช็คคนทำรายการคนค้นคนเขาพูดถึงเนี่ยเขาพูดถึงขั้นว่าสารปนเปื้อนตัวเนี้ย ไม่ละลายน้ำ แม้แต่หนูไปกินเนี่ยยังตาย มันทำให้คนกลัวฮะแต่ว่าข่าวเรื่องนี้มันก็มีออกมาตั้งเป็นเดือนแล้วนะไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เกิดที่พวกผมได้ยินเรื่องนี้กันขึ้นมา ทีนี้มันมีประเด็นอยู่ครับว่าพอมีคนมาวิจารณ์ข้าวบางยี่ห้อแบบเนี้ย วันนี้ครับ ทาง เจ้าของข้าวฉัตรทิพย์ก็อยู่ในเครือ CP นะครับก็ไปแจ้งความจับพี่เช็คฐาน หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและก็ผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 อนุ 1 เกี่ยวกับเรื่องการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ เท่านั้นยังไม่พอครับนอกจากโดนเอกชนฟ้องแล้วเนี่ยยังโดนหน่วยงานรัฐ เตรียมดำเนินคดีอีก คือมันตลกตรงนี้ฮะเอกชนฟ้องเนี่ยผม ยังรู้สึกว่า ไม่เท่าไหร่นะคือเป็นเรื่องปกติที่เขาจะฟ้องร้องกัน แม้ผมจะไม่ชอบก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับนายยรรยงพวงราช รัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ขออภัยครับ รัฐมนตรีช่วยถูกแล้วครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาบอกว่ากำลังตั้งทีมกฎหมายเพื่อเอาผิดคนที่โพสต์ข้อความ เกี่ยวกับเรื่องข้าวว่าข้าวมีสารพิษเพราะทำให้ประชาชนตื่นตกใจผมว่าเรื่องนี้เป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่ตรงนะฮะคือควรรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรจะไปตรวจสอบมากกว่าว่าไอ้เรื่องที่เขาว่ากันเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมไม่ใช่ว่ามันไล่จับคนที่เขาโพสต์ข้อความแบบนี้ไม่อย่างนั้นนะฮะต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าข้าวมีสารปนเปื้อนล่ะ มีคนออกมารับรองว่ามันมีสารปนเปื้อนล่ะ การจับกุมดำเนินคดีแบบนี้เนี่ย เป็นธรรมไหมกับประชาชนประชาชนไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบเลยนะในเรื่องของการ ตรวจสารปนเปื้อนเนี่ยในขณะที่หน่วยงานรัฐเนี่ยมาจับคนที่โพสต์หรือว่าเห็นต่างหรือว่าคิดว่าน่าจะมี มันกลับตาลปัตรนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยผม ดูกฎหมายของต่างประเทศโดยเฉพาะที่อเมริกาเนี่ยเขามีการโฆษณาเปรียบเทียบนะฮะเปรียบเทียบว่าสินค้าใครดีกว่าใครสินค้าตัวไหนดีไม่ดีอย่างไรมีการพูดถึงอย่างชัดเจนครับ คือไม่ต้องรอให้หน่วยงานรัฐเนี่ยมาเป็นคนกลางในการตัดสินเอกชนกับเอกชนด้วยกันนี่แหละตรวจสอบกันเองแต่ประเทศไทยเราเนี่ยมันมีกฎหมายหมิ่นประมาท มันก็เลยทำให้จะพูดถึงว่าของอันไหนดีอันไหนไม่ดีไม่ได้ฮะกลายเป็นว่าไปกระทบสิทธิ์เขาเป็นคดีอาญามีสิทธิ์ติดคุก คือมัน ในต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่ว่าหมิ่นประมาทกันเสรีนะคือหมิ่นประมาทได้แต่ว่าเป็นคดีทางแพ่ง นี่ผมยกตัวอย่างในที่อเมริกานะที่ประเทศอื่นก็อาจจะมีบ้าง คือถ้าเกิดใครใส่ร้ายคนอื่นเนี่ยก็ให้ไปจ่ายค่าเสียหายเป็นเงินทางแพ่งเอาไม่ใช่ว่าเอาไปติดคุกแบบนี้เพราะว่าเป็นแค่การพูด การคุยการเสนอแสดงความคิดเห็นขึ้นมาในลักษณะที่ว่า จะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมก็แล้วแต่นะฮะ แต่มีแต่บ้านเราอะฮะห้ามพูดถึงพอพูดถึงปุ๊บก็โดนจับ มันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะในแง่ของประชาชนเพราะประชาชน บางทีมันก็ไม่มีที่พื้นที่ที่จะพูดได้ฮะเพราะว่า แหมมันพูดยากนะเรื่องแบบนี้ผมว่า ใครตามข่าวดูก็น่าจะคิดเหมือนผมน่าจะเริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะถ้าปล่อยให้มันมีกฎหมายหมิ่นประมาทแบบนี้อยู่เนี่ย แล้วคือผมเป็นคนหนึ่งที่น่าจะคิดว่าควรจะมีการแก้ไขฮะเพราะว่า ถ้าเราเปิดช่องกฎหมายหมิ่นประมาทคือปิดกฎหมายนี้ออกไปเลยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนมากกว่าเพราะประชาชนสามารถจะตรวจสอบ ผู้ผลิตสินค้าหรือแม้แต่หน่วยงานรัฐได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างไม่ใช่ว่าพอพูดไปแล้วก็พิสูจน์ไม่ได้แล้วก็โดนจับติดคุก คือบ้านเราบอกว่าถ้าพูดแล้วเป็นเรื่องจริงเนี่ยไม่ผิดแต่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริง ทีนี้คนพูดมันง่ายไงแต่ให้จะไปพิสูจน์เหมือนกับบอกว่า ไอ้บ้านเนี้ยมันชั่วเนี่ยจะให้ไปพิสูจน์ว่ามันชั่วเนี่ยมันก็คงยากอ่ะเพราะว่าความชั่วมันอยู่ในบ้านเราเป็นคนนอกบ้านจะเข้าไปอยู่ในบ้านได้ไง เอาเป็นว่านะฮะตอนนี้กฎหมายมันแรงฮะหมิ่นประมาทด้วย Facebook แล้วยังไปผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 อนุ 1 อีก รอแก้กฎหมายก่อนแล้วกันเนาะค่อยมาโพสต์กันอีกที จริงๆไม่ค่อยเห็นด้วยนะที่จะเอาพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 อนุ 1 มาใช้กับความผิดฐานหมิ่นประมาทเพราะว่า คนเขียนกฎหมายเขาไม่ได้คิดว่าต้องมาใช้กับลักษณะแบบนี้เลยนะ อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบมาคุยเรื่องนี้กันดีกว่าผมว่า ก่อนที่มันจะสายกว่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ